สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าแจ้งนะครับ ว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นนะครับ แล้วก็ลมส่งนะครับ มันเบานะครับ มันเบา ด้วยคือมีการ service ล้างมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ อาการก็ไม่ค่อยเย็นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยมาเช็คนะครับ แล้วก็ ที่เช็คเบื้องต้นนะครับ ลมส่งนะครับ มันไม่สม่ำเสมอนะครับ มันมีเสียงฟู่ฟ้าเนี่ยครับ ของการลมส่งและลมกลับไม่ balance นะครับ ผมก็เลย คุยกับลูกค้าขอเป็นการตัดล้างนะครับ ด้วยอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็นานหลายปีแล้วก็ประมาณแอร์ตัวนี้น่าจะ6ปีนะครับ6ปี up ขึ้นนะครับ ผมก็เลยถ้าอยากจะให้มันจบนะครับ ลูกค้าผมขอเป็นการตัดล้างนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวขั้นตอนของการตัดล้างนะครับ ผมจะทำการปั๊มดาวนะครับ หรือเก็บน้ำยานี่นะครับ เราก็เปิดเครื่อง run ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ Air Haier รุ่นนี้นะครับ ใช้ ประแจเบอร์5นะครับ ใช้ประแจเบอร์5ประแจหกเหลี่ยมเนี่ยครับเบอร์5ครับ ปิดท่อเล็กก่อนนะครับ ปิดท่อเล็กเสร็จแล้วก็ มาปิดที่ท่อใหญ่ครับ ท่อดูดเนี่ยครับ ท่อ suction เนี่ยครับ เพื่อให้มันปั๊ม down ไปอยู่ที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียน้ำยาในการเติมอีกรอบนะครับ พอเราปั๊ม down เก็บน้ำยาแล้วก็ถอด flare เนี่ยครับที่ไปตัวข้างนอกเนี่ย ตัดระหว่างตัว outdoor กับ indoor นี่นะครับ เนี่ยครับคลาย flare นะครับ ท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับ ท่อ suction กับท่อ liquid นี่นะครับ คลาย flare เพื่อจะดึง fan coil ตัวข้างในออกมาถอดล้างนี่นะครับ ถอดท่อน้ำ drain แล้วก็ตัดระบบไฟเลี้ยงนะครับ ตัดระบบไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงตัวข้างนอกเนี่ยครับ ให้สามารถดึงตัว fan coil ตัวข้างในได้นะครับ เป็นอิสระนะครับ รูปแบบการตัดล้างก็ประมาณนี้นะครับ ขอเวลาถอดแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ พันเทปดำไว้ด้วยนะครับ เผื่อมดเผื่อฝุ่นมันเข้าไปในระบบท่อน้ำยานะครับ นี่แหละครับ ดัดท่อให้ตรงนะครับ ตัดไฟเลี้ยงไปเลี้ยงตัวข้างนอกให้มีอิสระนะครับ แล้วก็ไปรื้อข้างในครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัดไฟเลี้ยงนะครับ ขอเวลาตัดไฟเลี้ยงแป๊บนึงนะครับ ไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงตัวข้างในแล้วก็ connect ไปตัวข้างนอกครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดหรือเป็นชิ้นเป็นส่วนกันเลยนะครับ ขั้นตอนการถอดล้างใหญ่นะครับ ในกรณีที่การ จ่ายลมส่งนะครับ จ่ายลมเย็นเนี่ยครับ เกิดอาการผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าผมนะผมก็จะเสนอลูกค้าเลยนะครับ เสนอลูกค้าบอกว่าขอเป็นการตัดล้างนะ เพราะว่าถ้าเราฉีดปกติหรือว่าตัวแอร์มันติดกับผนังฝ้าเกินไปไม่สามารถ service ถาดหลังได้ด้วยประมาณนี้ด้วยนะครับ มันแคบเกินไปที่จะล้างถาดข้างหลังนะครับ ฉีดลำบากครับ แล้วด้วยอายุของตัวแอร์ตัวนี้ก็6 ปีแล้วนะครับ ผมก็เลยอย่างเงี้ยเอาของเป็นการตัดล้างนะครับ อย่างเงี้ย เพราะว่าการล้างปกติมันไม่สามารถทำให้มันอยู่ ทำให้ตัวแอร์สามารถทำงานได้ปกติได้นะครับ เพราะว่าลมส่งมันยังไม่สม่ำเสมอนะครับ ลมส่งมันยัง เหมือน เกิดปัญหาระหว่างลมดูดแล้วก็ลมส่งมันมีปัญหาผิดปกตินะครับ มันฟู่ฟ้าเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเสนอลูกค้านี่นะครับ ถอดล้างใหญ่นะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ ถอดถาดน้ำทิ้งแล้วก็ถอดแผง control แล้วก็ตามไปด้วยโพรงกระรอกแล้วก็มอเตอร์นะครับ แล้วก็ถอดคอยออกมานี่นะครับ ด้วยขั้นตอนของแอร์ตัวนี้เป็นตัวแอร์ Haier นะครับ เนี่ยครับน็อต ที่ตัวยึดกับตัว EVAP มันจะมีข้างหลังด้วยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ท่อนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดนะครับ เพื่ออิสระในการถอดตัว EVAP นี่นะครับ เดี๋ยวขอเวลาถอดโพรงกระรอกนะครับ โพรงกระรอกแล้วก็ถอดมอเตอร์นี่นะครับ นี่ครับ เราลื้อฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย แล้วก็ เพื่อจะถอดโพรงกระรอกนี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรัดตัว EVAP นะครับ ท่อที่จะออกไปข้างนอกนะครับ คือเราต้องปลดอิสระให้ทุกตัวนะครับ เหมือนเราก็ต้องรื้อนะครับ <laughs> เพื่อ รื้อทุกส่วนนะครับ เพื่อจะเอาตัว EVAP ออกมานะครับ ตัวรังผึ้งนี่แหละครับ มันจะเป็นกิฟนะครับ ตัว Haier มันจะเป็นกิฟ ค่อยๆปลดนะครับ เพราะว่าด้วยอายุของมันอาจจะพลาสติกมาอาจจะกรอบนะครับ อาจจะหักแล้วก็แตกได้นะครับ ขอเวลารื้อนะครับ แป๊บนึง เราก็ต้องรื้อตัวแผง control นะครับ รื้อทุกส่วนนะครับ เหมือนเรามาติดตั้งประกอบใหม่นี่แหละครับ นี่นะครับ ขอเวลาถอดตัวแผง control นะครับ นี่ครับแยกส่วนนะครับคือการแยกส่วนแล้วก็ตัดล้างก็เรียกตัดล้างนะครับ แยกแผง control ออกแล้วก็ปลดตัวโพรงกระรอกกับมอเตอร์นะครับแล้วก็ดึงออกนี่แหละครับ นี่แหละครับ ต่อไปก็คือเราถอดมอเตอร์นะครับกับโพรงกระรอกแยกออกจากกันนะครับ เนี่ยครับตัวที่ยึดตัว EVAP นะครับอาจจะเป็นสนิมนิดนึงนะครับ ด้วยอายุของมันก็นานนะครับ อาจจะใช้ไขควงไม่ได้เดี๋ยวก็หาวิธีเอานะครับ เดี๋ยวขอปลดตัวมอเตอร์นะครับกับโพรงกระรอกก่อน คือการตัดล้างมันก็มีส่วนดีของมันก็คือ เราได้ล้างได้ทุกส่วนนะครับทั้งตัวถาดหลังแล้วก็ ทุกส่วนของตัวแอร์นะครับมันก็จะเหมือนใหม่เลยนะครับ ขอเวลาถอดตัวมอเตอร์แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับเราสไลด์ตัวโพรงกระรอกออกนะครับแล้วก็ดึงมอเตอร์ออกนะครับแค่นี้ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนของตัว EVAP เนี่ยครับที่มันเป็นสนิมนี่แหละครับเนี่ย มันเป็นสนิม เนี่ยมันเหลือตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมใช้คีมงับเลยนะครับ ใช้คีมในการดึงตัวน็อตออกนะครับ เพราะว่าด้วยอายุการใช้งานมันก็หลายปีแล้วนะครับมันเป็นสนิม เนี่ยครับ แล้วก็สไลด์ตัวแฟไอตัว EVAP ออกได้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่แหละครับ เนี่ยครับมาดูความเลอะนะครับเนี่ยครับ ที่ทำให้ลมกลับแล้วก็ลมส่งมันไม่ได้นะครับ ทำให้การทำงานของมอเตอร์นะครับการจ่ายลมส่งนะครับ มันไม่สม่ำเสมอนะครับมันดังฟู่ฟ้าฟู่ฟ้านี่แหละครับ อาการนี้ผมก็จะเสนอลูกค้าการตัดล้างนะครับ เนี่ยครับสกปรกมากนะครับถ้าเราแยกส่วนหรือตัดล้างนะครับเราจะสามารถฉีดล้างได้ทุกส่วนนะครับ นี่แหละครับ ขอเวลาฉีดล้างแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เราสามารถมีอิสระในการฉีดนะครับฉีดหน้าฉีดหลังนะครับ ฉีดได้มีอิสระนะครับนี่ ถ้าเป็นการตัดล้างด้วยก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าด้วยการรีวิวผมยังไม่มีการตัดล้างวางไว้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับถือโอกาสนี้ในการ วางของการรีวิวนะครับในการตัดล้างนะครับรูปแบบก็ประมาณนี้ครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ใช้หลักการเดียวกันประมาณนี้นะครับ การตัดล้างทำให้รู้สึกว่ามันสะอาดทุกส่วนนะครับ เราสามารถล้างทุกส่วนได้นะครับ แต่จะเสียเวลานิดนึงแค่นั้นนะครับ ปกติถ้าล้างปกติก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ารูปแบบของการตัดล้างนะครับ คงต้องใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ากันมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องเป็นการตัดล้างนะครับด้วยอายุถ้าเป็นประมาณ 4-5 ปีผมส่วนมากถ้าเกิดอาการของลมมันไม่ได้นะครับ ผมก็เสนอเป็นการตัดล้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้ล้างได้ทุกส่วนนะครับเนี่ยครับ น้ำยาก็มีนะครับน้ำยากัดคอยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าคอยหรือว่าตัวรังผึ้งเนี่ยครับมันไม่สกปรกเกินไปนะครับผมก็จะไม่ใช้นะครับ ผมกลัวจะไปกัดคอยนะครับกัดคอยทำให้อายุการใช้งานมันน้อยลงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าถอดล้างนะครับตัดล้างเนี่ยมันก็สามารถฉีดหน้าฉีดหลังนะครับฉีดจนเรารู้สึกว่ามันสะอาดเนี่ยแหละครับ ถ้าแก้อาการของลมส่งนะครับที่มันมีเสียงดังฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าหรือลมส่ง มีปริมาณน้อยนะครับแต่ความเร็วรอบของมอเตอร์ปกติ ผมก็จะ คุยกับลูกค้านะครับขอเป็นการตัดล้างนะครับอาจจะเป็นระบบของตัว EVAP เนี่ยรังผึ้งเนี่ยครับ เกิดการตันนะครับไม่สามารถฉีดข้างหลังได้นะครับ แต่ถ้ารูปแบบอย่างเงี้ยมันก็จบทุกงานนะครับที่ผมตัดล้างนะครับ ถ้าเสียงของลมส่งมันไม่สม่ำเสมอนะครับมันเสียงฟู่ฟ้านี่นะครับ แล้วการกระจายความเย็นมันก็ไม่ปกติเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วก็มาล้างตัว เราล้างได้ทุกส่วนนะครับเราล้างได้ทุกส่วน เนี่ยครับตัวเคสของมันนะครับตัวเคส ก็สามารถฉีดได้ปกตินะครับ ฉีดได้ทุกส่วน ฉีดหน้าฉีดหลังนะครับ เหมือนเราได้ใหม่เลยนะครับเนี่ยครับเราสามารถฉีดได้ทุกส่วนนะครับ แต่ถ้าอายุการใช้งานประมาณ 4-5 ปีส่วนมากผมจะ คุยกับลูกค้านะครับว่าขอเป็นการตัดล้างนะครับ ขอเป็นการตัดล้างนะครับ ลูกค้าเห็นการถอดแล้วก็เห็นการทำความสะอาดลูกค้าก็ไม่ซีเรียสนะครับกับค่าใช้จ่ายที่เสียไปนะครับ เพราะว่าเหมือนได้ใหม่นะครับแกบอกว่าเหมือนได้ใหม่เลย สามารถฉีดล้างได้ทุกส่วนนะครับ เพราะว่าการรีวิวของการถอดล้างนะครับการตัดล้างผมยังไม่มีการรีวิวนะครับ ผมก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับ รีวิวในการตัดล้างนะครับ เอาไว้ให้เป็นข้อมูลของ FC แล้วก็เพื่อนช่างนะครับว่ารูปแบบการตัดล้างก็ประมาณนี้นะครับ ตัดล้างเพื่อแยกส่วนนะครับแยกส่วนเพื่อให้ล้างได้สะอาดขึ้นนะครับ บางครั้งก็ ตำแหน่งที่การติดตั้งตัวแอร์นะครับ มันติดกับผนังฝ้าเกินไปอย่างเงี้ยไม่สามารถฉีดล้างได้สะดวกนะครับ ผมก็เลยต้องคุยกับลูกค้านะครับถ้าอาการที่มีลมส่งนะครับ ลมส่งมันไม่ปกติมันมีการดังของลมผิดปกติผมก็จะเสนอในการตัดล้างมากกว่านะครับ เพราะตัดล้างมันก็ได้ล้างได้ทุกส่วนนะครับล้างได้ทุกส่วน แต่จะเสียเวลานิดนึงนะครับจะเสียเวลานิดนึงเสียเวลาจากปกติประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ด้วยที่ว่า น้ำยามันมีพร่องครับผมก็ยังไงก็ถอดรื้อแล้วผมก็เลย ใช้ในโตนะครับเช็คตัว EVAP นะครับเช็คตัว EVAP ว่ามีรอยรั่วไหมนะครับ ปรับ pressure ไปที่แล้วก็ แรงดันไปที่ประมาณ 150-200 psi นะครับ อย่าให้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวคอยมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะ เพราะว่าคอยที่ตัวเป็นตัว EVAP เขาใช้ท่อที่ไม่ค่อยหนานะครับท่อไม่หนา เราก็ใช้แรงดันประมาณที่ผมใช้นะครับประมาณ 150-200 ก็พอนะครับ เพื่อเช็คการเป็นตามมดของตัว EVAP นะครับ ยังไงแล้วก็ถอดแล้วก็เช็ครั่วให้เลยนะครับ เช็คตัว EVAP ให้ด้วย ว่ามีตามดไหมมีการรั่วซึมในตัว EVAP ไหมครับ มันจะได้จบทีเดียวนะครับ เพราะว่าก่อนปั๊มดาวผมก็เห็นน้ำยามันยังขาดอยู่นะครับ ผมก็เลยเช็คเลยแล้วกัน นี่นะครับ ขั้นตอนการตรวจเช็คการรั่วก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ไนโตรนะครับ ใช้ไนโตรแรงดันอย่าให้เกิน300นะครับ แต่ส่วนมากผมก็ใช้ประมาณ150ถึง200เนี่ยครับในการเช็ครั่วนะครับ ตรงท่อ EVAP นะครับ ขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาประกอบเหมือนเดิมนะครับ เราถอดยังไงเราก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิม ใส่อุปกรณ์ด้วยตำแหน่งให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าการ condense หรือว่าการไหลของ น้ำ drain นะครับ เดี๋ยวมันจะผิดปกติ เดี๋ยวจะเป็นเหงื่อมั่ง เดี๋ยวน้ำไม่ไหลลงถาดมั่งนะครับ เราต้องรายละเอียดเราต้องให้เยอะหน่อยนะครับ เวลาประกอบคืนนะครับ ต้องประกอบให้เข้าในรูปแบบของบริษัทที่เขาประกอบไว้นะครับ ชั่วโมงการรีวิวของการตัดล้างอาจจะยาวหน่อยนะครับ รบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้มีขั้นตอนของมันนะครับ ถอดแล้วเหมือนไม่ต่างกับติดตั้งใหม่เลยนะครับ เนี่ย ถอดหรือทุกส่วนแล้วก็ฉีดล้างเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาของลมส่งนะครับ ลมส่งมันไม่สม่ำเสมอครับ มันมีลมเสียงลมของตัว ลมส่งมันดังฟู่ฟ้านี่แหละครับผมแล้วก็มีการล้างก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งนะครับ เดือนเดียว แล้วก็ อาการของตัวแอร์ก็ไม่ทำให้เย็นขึ้นนะครับ ล้างไปก็ไม่เย็นขึ้น ผมก็เลยเสนอการตัดล้างนะครับ เสนอการตัดล้างที่ ผมทำการเสนอตัดล้างเพราะว่าเสียงลมมันไม่ได้นะครับ เสียงลมมันไม่สม่ำเสมอนะครับ ลมส่งที่ออกมาจากตัวสวิงเนี่ยครับ ตัวลมส่งแล้วก็ลมกลับมันไม่ balance ผมก็เลยเสนอการตัดล้างก็ประมาณนี้ครับ การตัดล้างของผมก็ประมาณนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะวางตัวรีวิวนี้นะครับ ในการตัดล้างไว้นะครับ เพราะผมยังไม่เคยรีวิวในการตัดล้างนะครับ ก็จะวางงานไว้นะครับ ให้ FC แล้วก็เพื่อนช่างนะครับ เป็นขั้นตอนในการตัดล้างก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบให้เข้ารูปแบบเดิมนะครับ เข้ารูปแบบเดิม รายละเอียดในการประกอบก็ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบไปแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง condense ของตัว เดนน้ำหรือว่าตัว condense ของน้ำเนี่ย เราคงต้องถอดรื้ออีกรอบนึงครับ คือให้มีรายละเอียดให้เยอะหน่อยนะครับ เราถอดยังไงแล้วก็ประกอบอย่างนั้นครับ ให้มันอยู่ ในตำแหน่งของมันนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็พันเก็บท่อเพื่อจะ เอาตัวแฟนคอยนะเข้าไปอยู่ตำแหน่งมันเนี่ย เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาไปประกอบตำแหน่งเดิมนะครับ ขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับ ขอเอา เราก็เอาตำแหน่งเอา ตัวแฟนคอยนะครับ เข้าไปตำแหน่งของมันแล้วก็ เข้าแฟร์เพื่อไปตัว คอนเดนเซอร์เนี่ย ถอดยังไงแล้วก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ รูปแบบก็เหมือนเดิมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ในการจอยนะครับ จอย connect ระหว่างตัว แฟนคอยข้างในกับตัวคอนเดนเซอร์นะครับ แต่อาการของการลมส่งที่ไม่ balance นะครับ การแก้ปัญหาในการตัดล้างก็จบได้ทุกงานนะครับ จบได้ทุกงาน ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่า อาการที่ ปัญหาของการที่ลมมันไม่ balance นะครับ มันมีเสียงดังผิดปกติ ก็ให้เข้าใจนะครับว่าลมกลับกับลมส่งมันไม่ balance กัน มันไม่ balance นะครับจำเป็นต้องมีการตัดล้างนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าอายุการใช้งานของตัวแอร์มันนานหรือเปล่านี่แหละครับ ถ้าประมาณ 3-4 ปีขึ้นไปก็น่าจะมีการตัดล้างรอบละครั้งแล้วกันนะครับ 3-4 ปี เพราะว่าบางครั้งคอยนะครับ คอยเราไม่สามารถฉีด เพื่อไปถึงแผ่นข้างหลังได้นะครับ แล้วก็เวลาการสะสมของสิ่งสกปรกที่อยู่แผ่นหลังที่เราไม่สามารถถ้าเราใช้แรงดันที่เยอะเกินไปก็ทำให้คอย หรือตัวเนี่ยมันพับได้นะครับ ผมก็เลยสั่ง ถ้ารูปแบบ ถ้าอาการของตัวแฟนคอยมีปัญหาประมาณลมส่งไม่ได้เนี่ยครับ ผมก็จะเสนอลูกค้าในการตัดล้างดีกว่านะครับ ตัดล้าง เนี่ยครับก็เก็บรายละเอียดนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็ทำการวายสายแล้วก็ต่อท่อน้ำเดนแล้วก็ทำการแวคคัมเติมน้ำยาเนี่ยครับ เพราะน้ำยามันยังขาดนิดนึงนะครับ ขอเวลาประกอบแป๊บนึงครับจะรันพร้อมๆกันนี่แหละครับ เราก็จะเปิดเทสดูว่าลมเนี่ยจากที่ว่ามันมีเสียงผิดปกติของลมส่งนะครับ มันจะกลับมาเหมือนใหม่ไหมนะครับ ก่อนที่จะถอดล้างนะครับ มันได้ยินเสียงลมมันไม่ balance นะครับ มันดังเสียงฟู่ฟ้าเนี่ยครับ คือลมกลับกับลมส่งมันไม่ได้ครับ ผมก็เลย คุยกับลูกค้าเป็นการตัดล้างประมาณนี้นะครับ การตัดล้างของผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอวางงานของการตัดล้างไว้ด้วยนะครับ ขอเวลาประกอบให้เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ รูปแบบเดิมนะครับ ก่อนจะปล่อยน้ำยานะครับ เข้าไปในตัวท่อหรือว่าตัว e-wave ข้างในครับ ก็จะทำการแวคคัมนะครับทำสูญญากาศให้มันหน่อยนะครับ แวคคัมก็ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ แวคคัมเสร็จก็ทำการปล่อยน้ำยาแล้วก็เปิดแอร์ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลมส่งปกติไหมครับ ลมแรงขึ้นนะครับ แล้วการได้ยินเสียงของลมส่ง ที่ผิดเพี้ยนมันไม่มีนะครับ ลมส่งปกติครับ balance สม่ำเสมอครับ เงียบนะครับ ลมมันเงียบขึ้นนะครับ มันไม่ฟู่ฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนได้ใหม่นะครับ เพราะว่าการตัดล้างที่เคยตัดล้างมาก็จบได้ทุกงานนะครับ ถ้าอาการของลมส่งมันมีด้วยประมาณ ที่มันดังเหมือน มันไม่ balance นะครับ มันลมดูดไม่มีลมส่งก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะดังฟู่ฟ้านี่แหละครับ ผมก็จะเสนอลูกค้าตัดล้างนะครับ ตัดล้างแล้วก็ทำระบบนะครับ แวคคัม แล้วก็เช็คน้ำยาให้ลูกค้านะครับ ให้อยู่ในระบบปกติของมันนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างนอกนะครับ ว่าน้ำยาขาดเยอะไหมนะครับ จากการล้างไปแล้วนะครับ บางครั้งแรงดันมันไม่เพิ่มขึ้นนะครับ น้ำยาได้ที่ประมาณ110ถึง120นะครับ เดี๋ยวผมเติมเพิ่มนะครับ ให้ได้ประมาณ150ถึง160เนี่ยครับ ด้วยอาจจะมีการรั่วซึมที่ตัว flare แล้วก็ อาจจะรั่วซึมที่ตัว service valve นะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี ส่วน flare นะครับ ผมได้ทำการบาน flare ใหม่นะครับ แต่ผมไม่ได้ลงนะครับ ผมบาน flare ให้นะครับ บาน flare ใหม่ บาน flare ใหม่ แล้วก็ เช็ครั่ว ขั้นตอนก่อนหน้านี้เราก็เช็ครั่วตัว evap แล้วนะครับ ตัวรังผึ้งข้างในเนี่ยครับ ตัว indoor เนี่ยครับ แต่ไม่เจอจุดรั่วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ flare แล้วก็ตัว service valve นะ service valve แล้วก็ล็อก เวลาเราเปิดน้ำยาแล้วก็ปิด service valve ให้แน่นนะครับ ให้แน่นทุกจุด ด้วยกระแสของมันนะครับ กินที่ประมาณ 4.9 เนี่ย แต่ที่เราวัดได้ประมาณ 5.2 ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของคอมเพรสเซอร์มันอยู่ในตำแหน่งที่การระบายความร้อนมันไม่ค่อยได้ครับ กระแสอาจจะกินสูงผิดปกตินี่นะครับ ขึ้นสูงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับ อาการที่ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ลมส่งนะครับ ลมส่งมันผิดเพี้ยนนะครับ มันดัง ลมส่งมันเบาไม่พอนะครับ มันเบา เสียงลมส่งมันเบา แล้วก็ดังฟู่ฟ้าเนี่ยครับ เหมือนลมดูด แล้วก็ลมส่งมันไม่ balance กันนะครับ ผมก็เลยทำการตัดล้างนะครับ ตัดล้างแยกชิ้นส่วนล้างทุกส่วนของตัวแอร์นะครับ เนี่ยครับ ลมส่งปกตินะครับ เงียบแล้วก็ลมแรงขึ้นมากกว่าเดิมมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ลมส่งอยู่ที่ประมาณ 50% ตอนนี้ 100% นะครับ เหมือนแอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าเราทำการถอดล้างทุกส่วนให้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอฝากงานการตัดล้างไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ